ล้างตรงสีฟ้าเลย
สีม่วงไม่นั่งเหรอแม่
ฮะ
เต็มขุนเลยเต็มขุนเลย เต็มก้น โอ้โห
พี่แมง
เสี่ยวเออเสี่ยวเออ เสี่ยวเออเอาชามามาถึงนี่เลยค่ะ
พี่กระทรวง
ไปขายเห็ดเพาะ
มากินกาแฟ คุณทองสวัสดีครับ เฮ้ย
ไม่มีโทรศัพท์เหรอ
เอาไหมหมี กาแฟสักแก้วไหม มัม
เอ้ไปพรกินเปล่า
เอาไหมพี่บอล เอานี่ไงคุณรัชนี ชาหอมหมื่นลี้อ่ะ พ่อ พี่แหวง อ่ามักกินชาวะ ฮะ อันนี้ชาหอมหมื่นลี้นะนี่ชาหอมหมื่นลี้หมายถึงพันหมื่นกิโล
เหรอ
เออ
ลีละโลเหรอ
ลี้ละโล เอาขึ้นเป็นยังสั่น
เอามันคือพ่องอะตา
อ๋ออันนี้น้ำตาล
นี่อย่างนะ
ว่ามันตาลมันมันหมดอายุแล้ว
น้ำตาลยังไงได้นี่แม่
เนี่ยน้ำตาลเขาเอามาให้
บ่ตา
โอ้ยอันนี้น้ำผึ้ง
แล้วน้ำผึ้ง
บ่แม่นน้ำตาลอันนั้นขี้ขี้ผึ้งเขาเรียกขี้ผึ้ง
เออขี้ผึ้ง
อ๋อของแท้เลยนี่
อืม
เพราะว่ามีขี้ผึ้งนำ
เนี่ย
โอ้ที่นี่เขามีเครื่องต้มน้ำคุณเดีย มันไม่มีหม้อหม้อต้มชาว่ะเดี๋ยวต้องหา ไอ้ไอ้ถ้วยต้มชาที่มันขนาดแบบอย่างนี้ให้เขาแล้วก็วางเป็น
ถือถือสองมือเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวร้อนเดี๋ยววาง
มันเป็นปกติ ไม่ร้อนขนาดนั้น
ร้อนสิอันนี้คือน้ำร้อนเดี๋ยวพี่ก็วาง
เป็นพระเนนเก่าไม่ต้องห่วงหรอกเรื่องชงชาเนี่ย
ทำไมคะ
ชงเป็นประจำ หอมไปถึงนู่นแล้วสวงสวรรค์พุ่นละ
หอม ระวังเหยียบมอมเด้อ
ไม่ได้ใส่ถัง
เอามาจากจังหวัดระนอง หอมไหมลองดมดู
เดี๋ยวมันยังไม่ออก
โอ้ตาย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 
ห่อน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 นั่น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 
อ้าว แม่โอ้
เอาของห่อนไปให้ตาแล้วก็ทีมาว่างใส่ขาเจ้าของ
ปะโถคือหลายแก้วสำหรับที่นี่ จะสิกินอย่างวะที่นี่
กินสี่แก้ว
ผู้เดียวซี่แก้วเลยที่พ่อใหญ่แหวง
แหมกินของแก้วเนื้อนี่มาหาตรงมาเนาะ เบิ้งเอามาเบิ้งด้วยนะ
เดี๋ยวจะไปซื้อไอ้หม้อชงชามาให้ไว้สักอันหนึ่งเด้อ เวลาชงจะใส่แก้วแบบนี้มันไม่ออกง่ายเอาเอาใส่หม้อแล้วก็มันจะมีที่กรอง ใบชาจะได้ไม่ไม่ไหลใส่แก้วนะ
คนมันมีอยู่บ่แม่นหรือ
มันหายไปไหนแล้วไม่รู้
มีของพี่สำลินไง
ตะลินถือไปหากินอยู่ที่ใดแถว
เอาใช้แยกกันเลยแล้วกัน
เออแยกแยกแยกเดี๋ยวแยกให้
เผื่อแกไปทำงานท้ายสวน
อืม
เอาวะ
หอมแบบชา
ยังไม่ออก
หอมแบบไหน
หอมแบบชานี่แหละ
เอา
ไหนดมสิจ้าจริงเหรอมันหอมไหม
มัน มันยังไม่ออกหรอกมันต้องพักหนึ่งอ่ะแต่อันนี้ผมใส่เยอะไปนะแก้วหนึ่งใส่เยอะไปนะเนี่ยเสียดาย
แป๊บนึง ก็เติมน้ำสิจ้า
จริงๆนิดเดียว
กินกาแฟแล้วก็กินชาเด้
<laughs>
คุณแม่นน่ะ
มันจะเป็นสเต็ปนะ
อืมกินกับอันนี้เอานี่แช่แช่ไว้ตะกอนแช่แก้วแช่ถ้วยไว้
กินกาแฟแล้วก็กิน หอม
เปิดไฟนะโอ้ย
กินยาผิดเปล่า ไม่ผิดแน่นะ
ไปจับมาเนี่ย
ฮะ
จับมาเนี่ย
กินยาผิดเปล่า ต้องที่ถ้ากินยาผิดต้องโทษคุณหมอนะ
เปิดไฟนี่แม่เนาะจะได้เห็นเม็ดยา
เออ
กินแล้ว
กินยาอะไรแม่ อันนี้ยาอะไรลูก
ก่อนอาหารเช้าค่ะ
ยาก่อนอาหารเช้า
อืม
ยาก่อนอาหารเช้าเออ
เอาแล้วทีนี้หลังจากนี้กินอาหารเช้าเลยป่ะคะ
นะ
หรือว่า รอสักกี่ชั่วโมงเนาะ
กินข้าวแล้วยังที่กิน
ยังกินอีกไปเดินออกกำลังกายป่ะ
ไม่แต่ว่า
ไปที่ไปสวน
แต่ว่ากินเร็วไปป่ะยาก่อนอาหารเช้า
เอานี่มันเช้าแล้ว
แต่มันไม่มีอาหารเลยนะตอนเนี้ย
มันเป็นยาเออใช่
นี่
ยาแม่ยาก่อนอาหารเช้าต้องกินเสร็จสักสิบห้านาทีค่อยกินข้าวเลย
จ้า
แต่นี่มันจะเว้นไปเป็นชั่วโมงนะเนี่ย
เขา
ผู้มาก่อนการ
<laughs> แม่ทองนาคผู้มาก่อนการ โอ้
ตอนนี้ไม่ต้องแบกตอนนี้ไม่ต้องแบกเก้าอี้แล้วนะในสวนเขามีที่นั่งให้แล้วนะ
<laughs> หน้าฝนก็จะมีแต่ความเขียวนะยายเนาะ
จ้าดูอ่ะดูกะเพราดู
เขียว เขียวชอุ่มดูกะเพรา
ดูกะเพรา งามค่ะ
งาม มะละกอต้นนี้ก็แตกแล้วสามกิ่งตัด
แตกละ
ได้สามอันนี้นะคะก็คือเป็นเง่าเดิมเขาแล้วเขาก็ตัดตัดแล้วเอาพลาสติกคลุมต้นเดิมไว้ปรากฏว่ามันแตกออกมาสาม สามต้นแล้วติดดอกแล้วด้วยนั่นน่ะ เป็นการทำสาวมะละกอ อ่าตามอารักขาคุณยาย
โอ้หน่อไม้หลาย
หน่อไม้หลายโอ้ยบินแล้ว
บอกตะพ่อนมาตัดไปต้ม
บินแล้วเนี่ยแถมแถมแถม
โอ้นี่ บอกตะพ่อนมาตัดหน่อไม้ไปต้มเด้ง
มองไม่เห็นสิ
นะแม่
บอกตะพ่อนมาตัดหน่อไม้ไปต้มซักล่างเถอะ
หน่อไม้เหรอ
จ้า
ไหน
บินแล้วน่ะ
ก่อ นู่นกำลังขึ้นพุดเต็มเลย
โอ้หน่อใหญ่เนาะ
ได้ฝน
หน่อไม้ใหญ่จังเลยเนาะ
ดูดูดูกำลังพุดเต็มสามหน่อ
คือเขาได้ฝนเนาะเนี่ย
อ้าวนี่ไงคุณยาย
ต้องขยับรถออกให้แม่หน่อย
มั้งจะขยับรถทำไม
มองไม่เห็นมองไม่เห็นอะไรเลย
นั่งได้ เอาก็เห็นน้ำพริกแม่ทองนาคนี่โว้ยเนาะ
<laughs> มันไม่เห็นสวน
โว้ย
พี่เต้ยกอไผ่เอาไปแล้วนู่นล่ะ ไม่อยู่แล้ว
ฮะ
โอ้เดินเก่งมาก
โอ้ยไม่อยู่ก็ไม่เป็นไร เราก็มี
ไม่พักเที่ยงไม่พักครึ่งเลย
เราก็มีชุดสองชุดสามรออยู่
<laughs>
โอ้ชุดละเท่าไหร่
เขาไม่ยอมพักเลยอ่ะเขาเดินยาวเลยอ่ะ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ชุดละเท่าไหร่
โอ้ จุดละเท่าไรเตี๋ย
นี่นี่นี่มาดูแตงมาดูแตง
มันกินแตงไทยมัน
มีแม่มีมีนี่นี่นี่
เก็บไหมล่ะแม่
อุ้ยนี่นี่ลูกนี้ใหญ่เลยแม่
เก็บเก็บไปกินกับน้ำพริกเลยเดี๋ยวเก็บ
แต่ว่าจะแก่
เก็บเลย
ไปแม่เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาเอากาแฟไปวางก่อนนะ
เอา นี่นี่ลูกนี้ใหญ่แล้ว
กำลังกินดี
จะแก่หรือยังฮะ
ที่แกเรากำลังกินอยู่
นำหน้ามาแล้วฮะ
คอยดมดูว่ามีอะไรไหมข้างหน้า
อันนี้หน่วยรักษาความปลอดภัย
มีอะไรไม่มีอ๋อกินหญ้า
เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเป็นหมานะเฮ้ยไม่ใช่เป็นควาย เอาไปกินหญ้า
<laughs> รักษาตัว หน่วยแห้งเอาละสิเจอหน่วยแห้งลูดปึ๊ดโยนปั๊บอ่าเจอหน่วยแห้งลูดปึ๊ด
สูตรยายทองนาค
เนี่ย <laughs> เห็นไม่ได้นะอะไรสีน้ำตาลเนี่ย ลูดเลยจ้าแมงลักปึ๊บปึ๊บ
เฮ้ยไอ้นี่ไอ้นี่ เริ่มงามแล้วนะ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ข่าตะไคร้อ่ะคุณรัชนีดูดิ ข่าตะไคร้เริ่มงามแล้วนะ
อ่า อ่ากระจายจ้าฝนมาก็ขึ้นจ้า สูตรยายทองนาคนะคะ ผู้ใดสิเฮ็ดน้ำก็เฮ็ดได้เด้อจ้า เห็นอะไรแห้งๆอย่าปล่อยให้มันร่วงเองนะคะรูดแล้วก็กระจาย ไปค่ะ นี่คือคนโบราณนะคะ คนโบราณคนเฒ่าคนแก่เขาใช้วิธีการขยายพันธุ์แบบนี้เนาะ อันนี้เราก็เรียนรู้เอา นี่
โอ้อันนี้
จะนั่งตรงไหนฮะ
อันนี้มีสีม่วงนู่นๆไปนั่งตรงสีฟ้า
<laughs>
นั่งตรงสีฟ้าเลย
สีม่วงไม่นั่งเหรอแม่
ฮะ
ชุดละเท่าไหร่
อ้าวให้ทายที่ชุดละเท่าไหร่เอา
<laughs>
ทายซิ
ชุดละพัน
ชุดละพัน
ว้าย แพงกว่านั้นแล้ว
แพงกว่านั้นเนาะ
แพงกว่านั้นหน่อยนึง
อุ้ยคุณรัชนี คุณมองดอกบัวดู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 ทำไมงามงั้นน่ะ
สวย
ดอกบัวสวยจังเลยแม่เดินไปดูดอกบัวก่อนไหม
นี่ดอกบัวงาม
โอ้ยสบายมากเลย
เออสบายมากเลยพะนะ
นั่งคุ้มคนเต็ม
แม่บอกสบายมากเลย นั่งแล้วเป็นยังไงนะแม่
เต็มคนดี
เต็มก้น
แข็งแรง
เออ
สะอาดสบายแล้วก็มันมันคืออย่างนี้ครับปกติเราก็ใช้แคร่ไม้ไผ่ แต่นี้แคร่ไม้ไผ่เนี่ยมันพอตากฝนตากอะไรมันก็ผุ แล้วมันก็หักเร็วๆมันก็ซื้อบ่อยๆเข้ามันก็สิ้นเปลืองกันเนาะ
อืม อืม
เราก็เลยใช้แบบนี้ชาวบ้านที่นี่เขาผลิตนะฮะ
ก็เปลืองทีเดียวเลยนะ
ก็เปลืองทีเดียวแล้วก็ น่าจะใช้ได้อีกนานนะแม่เนาะ
จ้ะโอ้ ลืมหลังนู่น
เจตนาก็คือเดินเดินมาแล้วก็เมื่อยก็นั่งใต้ต้นไม้
เออ
เออให้มันเป็น
เป็นจุดเป็นจุด
จุดเป็นจุดเป็นจุดเป็นจุดเอาไว้ เมื่อก่อนไม่มีที่ ไม่มีที่นั่งก็ทำให้คนแก่อาจจะ ไม่ค่อยอยากเดินเท่าไหร่ นะ อากาศเช้าวันนี้ก็ดีดี
ยังไม่มีแสงแดดเลยนะเนี่ยตื่นสายกันนะเนี่ยแต่เราตื่นตีห้าครึ่ง
เหรอ
พ่อแม่ชราเฝ้าคอยตั้งตาให้ลูกกลับบ้าน ล้มเหลวหรือถึงฟังฝันยังอ้าแขนรอลูกพ่อเสมอ
ผักกาดลุงพรขึ้นแล้วจ้า อุ้ยที
กว้างเขากว้างวันทีโพดอันนี้พอดีนี่
นี่นะโลกออกกิน
ทีอันนี้อันนี้พอดีเนาะ
อุ้ยต้นอะไรวะน่ะใบเบลเลอร์เลยน่ะ
ใบไอ้ต้น
กระเจี๊ยบเปล่า
ฮะไม่ใช่
ต้นใน อะไรนอนมายาวๆนะ
เยียบนั่นแหละ
เอ้า มีด้วยเหรอ
กระเจี๊ยบเขียว
อุ้ยดูถั่วเขาสิพี่รัชนี
กินแล
ฮะ
ถั่วพุ่มแล้วมั้งน่ะ
้วถั่ว
ถั่วมีไม่พุ่มหรอก
โอ้ยเห็นถั่วเรางามเลย
ไม่ถึงท่อหรอก
มะรุมมะรุมใครบอกว่าไม่ดี
เริ่มงาม
อร่อยนะ อร่อยนะคะมะรุมเนี่ยอร่อยมาก
นี่ขานี่
อะไรที่ไม่กินได้นะครับ
ขานี่จะกอใหญ่
มันดีหมดแล้วครับ
ใช
มากเลยเนี่ยคอย
่
แต่ว่าก็ดูนิดนึง
ดูแล้ว
ถ้าจะปลูกใกล้บ้านใกล้ช่องถ้าสมมติว่าต้นไม้ที่มันลากมันไปไกลๆครับ
อ๋อมันจะไปใช้บ้านใช่ไหมอ๋อแค่นั้นเองเนาะ
มันจะไปใช้บ้านใช้ช่อง เออความมงคลอะไรไม่มงคลเนี่ยนะครับมัน
แต่ก็ขอบคุณเอฟซีนะพี่เขาก็คอมเมนต์
ไปยึดเอาที่ชื่อก็ไม่ได้ ใช่ครับ
แนะนำก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะแต่ว่าปลูกไปแล้วค่ะ
ไม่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 ได้มี
<laughs> ไม่เป็นไร
อะไรที่เรากินได้ปลูกไปเถอะครับ
เนาะ จ้า
มันชื่อนั้นสำคัญแค่ไหน
เอ๊ะแต่ตอนเด็กๆเราก็เห็นอ่าคุณป้าเขาก็สอยมะรุมข้างบ้านนะ
อืม ก็มีก็มีข้างบ้าน
เราก็ไปขอซื้อเขานะเราไม่ปลูกก็ไปขอซื้อเขา
หัวไร่ปลายนา
อืม
สมัยก่อนข้างบ้านหัวไร่ปลายนา
ค่ะ เนาะ
ก็ก็เรื่องธรรมดา
จ้า
อย่าไปยึดติดอะไรมากมาย
อืม ท้ายสวนเนี่ยขึ้นกันแบบว่าขยันขึ้นกันจังเลยนะพอได้ฝนเนาะ ไม่ว่าจะเป็นตะไคร้ข่ากล้วย งามกันเลยคุณตาถั่วขึ้นหมดเลยแตง
กำลังงาม
โอ้ยยิ้มเป้ยเป้ยเลยแล้วพ่อใหญ่แหวงสิได้กินผัก
ตอน ตอน ตอนเช้ามาไอ้พรมันมาทุกเช้าเลยนะเนี่ย
มามาซ้อมนะ
มาซ้อมมาซ้อม
มาซ่อมเบิง ดูขา ขาขึ้นแบบว่า
งามรู้เลยว่า
เอ้ามันพ่อกินเหรอบ่ตา
โอ้ยพ่อกินแล้วนี่ถอนเลย
ถอนเลยติ
ถอนเพื่อให้ต้นเล็กมันได้มีพื้นที่ โต
อืม
แม่นบอกพ่อใหญ่แหวง
โอ้ยดีจังเลย ผักกาดหินพ่อใหญ่พรตัวนี้มาจากเมืองเลย
พ่อใหญ่พรก็ได้กินผักจริงๆนะฮะ เป็นมืออาชีพด้านการปลูกผักอีหลีอีหลอ
ส่วนพี่สำลินก็จัดสวนให้สวยงาม โอ้คุณกำภูนี่โชคดีเนาะ
คือแต่ละคนเนี่ยมันก็จะมีด้านที่เขา
เอ๊ะมันที่
ถนัด
เขาถนัด
มันที่เป็นนี่ลีสิวะ
อืม
เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราก็
เนี่ย
เออมาหา
คือใช้ความถนัดของแต่ละคน
ทุเรียนมันจะเป็นนี่ลี
ให้มันเกิดดอกออกผลเกิดประโยชน์กับทุกๆคน
อืม ส่วนคุณกำภูถนัดเรื่องอะไรคะ
นะครับ ถนัดก็ ปากครับปาก
ถนัดพูด
ถนัดเว้าครับ น้ำเต็มเลย
ทำไมตักน้อยจังน้ำเยอะแยะ เอาคุสิอย่าเอาขัน <laughs> เอากระบอก
ปลูกเมื่อวานนี้มันเหี่ยวชิบแล้วอ่ะ
ต้นอะไรอ่ะ
ต้นแบบตะลินก็งั้นแหละ
เอาคุณยาย <laughs> พี่กำภูยายก็ชอบนั่งแบบนี้
คน
<laughs> สวย
โบราณนะ ไปไปกินกาแฟกัน
โอ้โห
พี่แมง
ไม่ต้องทำไอ้นี้เขื่อนถีแล้วมั้งไอ้ที่ช่วงกาแฟทำที่เค้นมานะ
พี่ตุ๊ก ลองชิมชาหอมหมื่นลี้
เซียวเออเอาชามามาถึงนี่เลยค่ะ
ตะลินเอามากี่แก้ว
นี่ พอเพชรพอนี่พี่เม้งเอาแก้วมาด้วย
เอาเลยนั่นน่ะ
แก้วหมี
โอ้แล้วไอ้หม้อชงชาก็เล็กเหลือเกิน
เอากาแฟเลย
โอ้ย
เอาตานั่งเลย
เทกันคนละ
เอาเลยนั่ง
จอกจอกก็หมดแล้วมั้งน่ะ
อยากกินขนมครกพี่ตุ๊ก
เออได้ได้มามา นี่เห็ดเพาะคืนนี่พอ
ขนมครก
ไหน
เห็ดเพาะคืนนี่
ไหน
เนี่ย
จริงเหรอ
นี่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 
สวัสดีครับพี่กระทรวง
ไม่ใช่
มากินกาแฟ
มันคล้ายๆเห็ดเพาะ ดูดอกสวัสดีครับ
กินกาแฟยัง
กาแฟแล้ว
เออ ไม่มีโทรศัพท์เหรอ <laughs> ตะโกนคุยกัน
เฮ้ยชิมชาหอมหมื่นลี้ หอมไหม
เออ มาจากไหนชาบ้านเรา กินเออ
เออ
ฮะ อะไรไม่รู้
อืม
หรือจีน
อันนี้เป็นสภาชาแฟร์นะคะ
กินน้ำชามันต้อง
อันนี้เป็นจีนที่เมืองระนองเนี่ยจีนฮกเกี้ยนถ้าเป็นส่วนใหญ่
มันต้องอย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พ่อจะบอกว่ากินชาอร่อย
ฮะ
เอาใบชาใส่สักหน่อยสักใบหนึ่งสองใบ
โอ้ ให้มันติดติดแก้ว
เออมันติดแก้วมันจึงหอม
อืม
นี่
อ๋อ
อืม
ทำไม
กว่าจะได้กินน้ำมันมันหอม
กลับคนเดียวแล้วนั่น
อ้าว
กลับก็ไม่บอก
กลับไม่บอกใครนะ
เดินไปเลย
งอนใครไม่รู้นะ
พอตามไม่ง้อเลย กลับ
ไปนั่งวัวให้ลูกก่อน อยากได้หน่อไม้ไปสั่งตะพรตัดหน่อไม้แล้วดูดู
ไอ้มาอ่ามาหินอ่อนมีแต่นี่มันมีไหม
หินอ่อนทั่วๆไป อืม ไม่มีไม่มี
หมีใหม่หรือใหม่หมี
ไม่มี
เหมือนกันไหมหมีก็มีไหมเออ
บันลาดหมีใหม่ อ่าแปลว่าบันลาดไม่มี
เออมีใหม่คือใหม่มี
เออตัวเดียว
<laughs> ก็เลยไปซื้อที่ท่ายาง
อ่า บางคนนึกว่าคำถามมีใหม่
กาบลาดมันกลับคนเดียว
อืม
แล้วมีไหม
มีไหม
นี่ไงพี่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 เมงไปถามคุณป้าคุณป้าส่งไหมคะเขาบอกว่าส่งใหม่
เออ
ส่งใหม่
นึกว่าแกส่ง
ก็ส่งใหม่
ที่ไหนได้แกไม่ส่ง
ไม่ส่งใช่
ต้องเอารถไปคนเอง
อืม
เออมัน
<laughs> โอ้ย สารพันบ้านน้องฮีรัชนีน้องฮีใหญ่
กำภูหนุ่มประทายมานำเจ้าสาวหนองฮีกำภูหนุ่มประทายมานำเจ้าสาวหนองฮีสาวน้องฮีสาวหนอง
สาวน้องฮีสาวน้องฮี
ตีห้ามาเบ้าข่าวเป็นผู้ข่าวเป็นผู้เสีย
ตื่นนอนตอนตีสี่มาอ่านข่าวตอนตีห้าตื่นนอนตอนตีสี่มาอ่านข่าวตอนตีห้าตอนตีห้าตอนตีห้า
ตื่นนอนตอนตีสี่มาอ่านข่าวตอนตีห้าตอนตีห้าตอนตีห้า
จนว่าแฟนแลนีรัชนีกิกกะปา
ย้อนบ่มีเวลาแฟนเลยปากิ